นำสี่เอางบมาประมาณขั้นไถ่มีห้าเหรียญเนาะกะการบ,บริหารให้ได้เนาะนำสีเอางบมาประมาณอาร้อยหนึ่งก็ได้เนาะหรือว่าห้าร้อยก็ได้เนะาะนำ 4, าำสี่มาร้อยหนึ่งทุกคนก็คิดว่าตีเสียร้อยหนึ่งกอ็อาจจะเทียบเท่ากับสิบเหรียญของทุกคนก็ได้เนะาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิรงกันนะทุกคนเนาะแบบนดิเดอ ก็มาต้องสามารถยอมหับความเสี่ยงไม่ได้เนาะแต่ละแต่ละห้องมดเนาะอาจอาจจะบริเข้าห้องหลักกับนำสอบแต่ว่าการเมื่อนี้กับทีมงานกับบริสสะดวกปันใดเนาะแต่ว่าพยายามเนาะนำกับจะเบิ่งกับอ่าทีมงานแล้วก็จะเอื้อนว่าสีพากันวิเคราะห์ให้มันดีที่สุดอะไรเนาะปัจจุบันน้นนำกับใช้อยู่สองสามอย่างเนาะในการวิเคราะห์เดี๋ยวรอจักหน่อยนะทุกคนเนาะ นันาานอ้นำปกติเนาะตัวนี้น้ำจะใตไอยู่งสองจอเลยทุกคนเด้อน้ำจะใตไอยู่งสองจอเนาะสำหรับตัวนี้เนาะจอหนึ่งกับเซมีเอ็มเอซีดีเนาะจอหนึ่งจิตไซน้ำบอกเลยว่าน้ำไซอย่างเด็ดจอหนึ่งเซมีเอ็มเอซีดีเนาะแล้วก็ในส่วนของอ่าวิลเลียมเปอร์เซ็นต์อาร์เนาะอ่ซยุ่งสองโตเนาะแต่จอน,นี้น้ำจะใไซตัวสโต๊กตัวนี้กับนในส่วนของแนวรับแนวต้านเนาะน้ะนำจิตไซจอจอที่แชร์ทุกคนเบิง่งเนาะ สรุปโดยรวมแล้วนำใส้ปัจจัยอยู่ประมาณ4อย่างในการตัดสินใจในการขอออเดอะรับในการขอออเดอร์กับทุกคนเนาะแต่ว่าโดยอ,อนาคตนำบุ้นวาเฮาสีบวกหรือสีลบเนะแต่ว่านำการสีเหตุทุกอย่างเนาะให้มันดีทุ่สุดเนาะให้ให้เราสามารถทำกำไรกับมันได้ทุกคนเนาะ อโอเคเนาะเห็นเห็นหน้าหน้าตาชัดเจนบอดสำหรับแต่ละคนชัดเจนเนะเดี๋ยวนับสีเบิงงลายลายกราฟก่อนวา่าจะกลับเป็นจังไรเนานะทุกคนเนาะอยากพห่คนมาตัดสินใจว่าสีเวอร์บออย่างบอรเนาะ ดอทคอยก็โอเคอยู่ได้เนาะแต่ว่าดอทคอยในน้นำจะเทียตต่ำอ่าน้ำจะเทียตแบบเดี๋ยวเด้อแบบนึงเนาะรอจังหน่อยเด้ออ่างบเจะหลายคนถามกะตีเซล่ยากะซ้ำกับงบสิบสองจุดห้าเนาะคันทุกคนอ่าสัดส่วนเนาะทุกคนกับบริหารเงินเอาเนาะ นำไปสิบเหรียญทุกคนกับไปหนึ่งเหรียญแบบนี้เนาะอ่ะอาจารย์อาอาจารย์ฮะนำสิทธิ์อยู่ในส่วนของอ่าดอทคอยด้ะนำสิทธิ์เหรียญมันนี้นำจัดทดลองดอทคอยก่อนเนาะอ่านำสิทธิ์เดี๋ยดอทค,คอยก่อนถ้าหากมันบวเวิร์กแล้วเขาค่อยค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวรอจังหน่อยเด้อเดี๋ยวพอน้ำกัดสุ่มเบิงรงนกับมาหลายเติม์นแล้วแหละเนาะ แบบนึงเนาะรอจังหน่อยเด้อทุกคนเด้ออครัครับไปจิตีในปกติเนาะแต่ว่าสำหรับน้ำเนาะนับจิตีให้วิเคราะห์แบบระยะสั้นๆแบบง่ายๆเนาะแล้วก็ตอบโจทย์เด้อสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคเนาะน่าจะโอเคแล้วแหละอลีเฟีตเปน็นก่อนโอเคเนาะทุกคนเนาะพอดีเนาะเลิกงามยาม,ามดีลนะสิบเก้าโมงห้าสิบเนาะที่จริงน้ำตั้งใจว่าน้ำสิเทรตอนเข้าดาวแต่ว่าอ่า่านเนาะเขาสิหลับกันแปะก่อนเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเขาจะเริ่มกันได้ทุกคนด้ออ่ะแต่ละคนเนาะน้ำจะพยายามเอ้อออเดอร์ให้ต่ำลงเนาะเพราะว่าการที่โอ้รุ่โซนมาสยเนาะ จี๊บเอาบอลลุมออกกันจังโบเ <'s> ดี๋ยวเด้อฟาดล่วงเลยล่วงเลยไปนี่ว่นสีข้ากคักๆเนาะบันเดี๋ยวเด้อใจเย็นๆเนาะถ้าอยากจะทำกำไรนี่ต้องใจเย็นๆก่อนเนาะอ,อย่างอื่นนะ โอเคเนาะจะรอจัง่อยโอเคน้ำแต้มคร่าวๆให้สามารถเทได้เนาะโอเคมาทุกคนเนาะอะเียมตัวได้ อ่าน้ำจะเดินอยู่อ่าสิบสองเนาะโอเคทุกคนเนาะโอเคทุกคนออเดอร์นี้เด้อขายหองนึงเนาะทุกคนเนาะขายเด้อสำหรับกราฟดอทคอยเนาะขายเลยทุกคนเนาะเป็นจังได้มีแต่ละคนมีไผัทันเข้าออเดอร์นะบอสสำหรับออเดอร์แรกเนาะนำเข้าออเดอร์ขายเด้อเนาะนำซีโมเทอร์กกราฟเดียวเลยทุกคนเด้อสำหรับออเดอร์แรกเนาะอ่ะ อย่าบ้องบิวกันว่าซีวินหรือว่าซีลอสเนาะน้ำตามขายเข้าไปเรียบร้อยเนาะคันมันรุโซนแบบนี้ก็จะเทยียบหนเนาะเดียวน้ำจะเปลี่ยนการาบเนาะสำหรับออเดอร์นี้เขาเทียขายไปเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าเขาซีเทียขายเด้อว,วินบออ่าวินไปหนึ่งออเดอร์เนาะแต่ว่าการาฟมันมันล่วงแหงเนาะทุกคนเนาะมันล่วงแหงจนแบบรุโซนไปเลยเนาะมันซีเทยียบหเนาะ อาไปเหรียญใหม่เลยเด้อทุกคนเด้อไปเหรียญใหม่เลยไป BTC เลยอ่าน้ำสินประเทศอ่าบิตคอยเด้ออิทิเรียมเบิงังอิทิเรียมเหรียญใน,นกระดงโอเคน้ำจประเทศบิตคอยเด้อทุกคนเด้อน้ำจประเทศบิตคอยนะทุกคนเนาะอ่ามีใครได้ตามบอคนแต่ละคนได้ตามก็น่าจะมีกำไรเนาะโอเคเนาะ ใครได้ตามน่าจะมีกำไรเนาะแปบ๊แปบเด้อโอเคทุกคนเนาะปรับเงินเด้อโอเคทุกคนอ่ะบายหอมหนึ่งซื้อซื้อซื้อเด้อซื้อหอมหนึ่งเนาะ อ่าสำหรับบิตคอยน้ะทุกคนเด้อซื้อเด้ออ่าซื้อซื้อเนาะทุกคนเนาะนำซื้อไปหนึ่งหอบเนาะสำหรับบิตคอยนะทุกคนเนาะพอมาเบิงกันเนาว่าซิมีกำไรบอเนาะทุกคนเนาะโอ้ลวงอย่างหนักเลยเนาะลุดรุดโซนไปเลยเนาะทุกคนเนาะอ่า คทุกคนบวเป็นหย่างนนะัทุกคนเนาะเดี๋ยวนำอาตีกลับเด้อเพราะว่าตลาดมันไหลแหงนะทุกคนเนาะมันไหลแหงโอเคทุกคนอะปั๊บเงินเด้อสามโอเคทุกคนขายหอบหนึ่งเด้อขายขายขายตามขายลดโซนแรงแหงเนาะจนบ่นเห็นอย่างเลยขายเด้อสำหรับ,บบิตคอยเด้อเอเดอร์นี้จัดไปขายจุ่นๆนะทุกคนเนาะ เขาเดินขายเด้อทุกคนเด้อมาเบ่งมาลุ้นน้ากันทุกคนมาเบ่งมาลุนน้ากันมาลุนน้ากันว่าสีลงในบอหรือว่าสีขึ้นจุวจุอยูเนาะมันมันรุดโซนแหงเด้อทุกคนเด้อแบบจนบมมีโซนสีํำแบบวิเคราะห์นี่ยากหยักนิดนึงเออมาลุนน้ากันเด้อทุกคนเนาะมาลุนน้ากันทุกคนเนาะาสีขายด้บ่ลเนาะทุกคนเนาะปิดขายได้บ่